กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของที่นี่ K-Station ในวันนี้นะครับ เรามาดูกันว่าช่วงของรอบวันนี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะเริ่มกันที่กสทช.นะคะจะเร่งพิจารณาออกใบอนุญาตแก่ผู้ประกอบกิจการโทรทัศน์ดาวเทียมและเคเบิลทีวีรายเดิมทั่วประเทศให้แล้วเสร็จภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ คมโทรทัศน์ดาวเทียมประเทศไทยนำโดยนายนิพนธ์ นาคสมภพนายกสมาคมโทรทัศน์ดาวเทียมประเทศไทยพร้อมผู้ประกอบการช่องรายการโทรทัศน์ดาวเทียม เก้าสิบ รายเข้ายื่นเอกสารขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรทัศน์และดาวเทียมต่อสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.และแสดงเจตจำนงว่าผู้ประกอบการภายใต้สังกัดสมาคมโทรทัศน์ดาวเทียมจะปฏิบัติตามกฎระเบียบของกสทช.พร้อมเสนอข้อเรียกร้องต่อกสทช.เกี่ยวกับระเบียบการประกอบกิจการเรื่องค่าธรรมเนียมใบอนุญาตและเงินสมทบกองทุนพัฒนากิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์เพื่อสาธารณะหรือ ยู เอส โอ ที่ผู้ประกอบการมองว่าเป็นการจัดเก็บค่าธรรมเนียมซ้ำซ้อนเวลาโฆษณาเพียง หก นาทีน้อยเกินไปและกสทช.รวบรัดขั้นตอนและการออกประกาศต่างๆเกี่ยวกับกิจการกระจายเสียงโดยไม่ได้นำความคิดเห็นจากการรับฟังความเห็นไปประกอบการออกใบประกาศอย่างเหมาะสม โดยพันเอกณทีสกุลสุกลรัตน์นะคะรองประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.และประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสท.เป็นผู้รับมอบหนังสือขออนุญาตการประกอบกิจการกล่าวว่า จะนำข้อเสนอจากผู้ประกอบการไปพิจารณาบนพื้นฐานของกฎหมายและกฎระเบียบการประกอบกิจการอย่างเหมาะสมและขณะนี้ผู้ประกอบการโทรทัศน์ดาวเทียมและเคเบิลทีวีได้เข้ายื่นขออนุญาตการประกอบกิจการแล้วจำนวนมากซึ่งผู้ประกอบการรายเดิมสามารถยื่นขออนุญาตได้จนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้หลังจากนั้นกสทช.จะเร่งพิจารณาออกใบอนุญาตแก่ผู้ประกอบกิจการภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเมื่อเข้าสู่กระบวนการออกใบอนุญาตทั้งผู้ประกอบการช่องรายการผู้ประกอบการโครงข่ายต้องเผยแพร่โทรทัศน์ดาวเทียมและเคเบิลทีวีเฉพาะผู้ที่ได้รับอนุญาตประกอบกิจการจากกสทช.เท่านั้น
ณขณะนี้ก็คือทุกสถานีที่เกี่ยวข้องแล้วก็ออกอากาศอยู่ในประเทศไทยก็ได้ประสานงานเข้ามาหมดแล้วนะครับในการที่จะเข้ามายื่นขอรับใบอนุญาตดังกล่าวเพราะฉะนั้นในเรื่องของกิจการโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมโทรทัศน์เคเบิลทีวีหรือว่าโทรทัศน์ประเภทอื่นๆนะครับก็ จะเข้าสู่กระบวนการภายในสิบหกธันวานะครับแล้วหลังจากนั้นทางบอร์ดกระจายเสียงกสทช.ก็จะดำเนินการพิจารณาออกใบอนุญาตให้ตามลำดับนะครับเพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะประกอบกิจการได้แล้วก็สามารถที่จะให้บริการต่อประชาชนได้เช่นเดิมนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องปฏิบัติตามกฎกติกาที่กสทช.กำหนดครับ
สำหรับการเก็บค่าธรรมเนียมใบอนุญาตและเงินสมทบกองทุนพัฒนากิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์เพื่อประโยชน์สาธารณะไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายกำหนด ส่วนเรื่องการลดค่าธรรมเนียมจะมีการพิจารณาตามความเหมาะสมหลังครบกำหนดตามลำดับระยะเวลา หนึ่ง ปี
มาต่อกันที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับ เตรียมของงบประมาณจากกบงหนึ่งร้อยล้านเพื่อปรับจูนรถเก่า สี่แสน คันฟรี โดยให้ใช้แก๊สโซฮอล์ได้ปลายธันวาคมนี้ มั่นใจว่าการยกเลิกการใช้เบนซิน เก้าสิบเอ็ด นะครับ สามารถช่วยดันยอดใช้เอทานอลพุ่ง เก้า ล้านลิตรต่อวันได้ตามเป้าในอีก เก้า ปีข้างหน้าครับ นายอำนวยทองสถิตอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเปิดเผยว่าเตรียมของงบประมาณจากคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบงประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทเพื่อนำมาใช้ปรับจูนเครื่องยนต์ฟรีให้สามารถใช้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ได้คาดว่าค่าปรับจูนอยู่ระหว่าง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อคันมีเป้าหมายรับปรับจูนเพียง สี่แสน คันได้แก่รถยนต์ หนึ่งแสน คันรถมอเตอร์ไซค์ หนึ่งแสน คันและรถจักรยานและรถจักรกลการเกษตร สองแสน คันจากทั้งหมดที่คาดว่าจะมีรถยนต์ที่ไม่สามารถใช้แก๊สโซฮอล์ได้ ห้าแสน คันแต่เชื่อว่า หนึ่งแสน คันที่เหลือจะหันไปติดตั้งก๊าซธรรมชาติสำหรับรถยนต์หรือ เอ็น จี วี หรือก๊าซหุงต้มหรือว่า แอล พี จี และบางส่วนปรับแต่งเครื่องเองได้ ทั้งนี้นะครับแผนช่วยเหลือผู้ใช้รถยนต์รุ่นเก่าที่มีอายุมากกว่า สิบเจ็ด ปีหรือก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จะได้รับผลกระทบจากมาตรการยกเลิกการจำหน่ายน้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด ที่จะเริ่มในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื่องจากรถยนต์รุ่นเก่าเครื่องเครื่องยนต์ไม่รองรับการใช้แก๊สโซฮอล์ว่า ทางพอพอได้หารือกับทางสถานศึกษาอาชีวะไม่ต่ำกว่า สองร้อย แห่งให้รับปรับจูนเครื่องยนต์ฟรีเพื่อให้ใช้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ได้คาดว่าจะเริ่มปลายเดือนธันวาคมนี้ และสำหรับการยกเลิกจำหน่ายน้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด จะช่วยเพิ่มยอดการใช้เอทานอลซึ่งเป็นวัตถุดิบในน้ำมันแก๊สโซฮอล์ให้เกิดการใช้เพิ่มมากขึ้นได้ดังนั้นเป้าหมายของกระทรวงพลังงานที่จะผลักดันการใช้เอทานอลให้ได้ประมาณ เก้า ล้านลิตรต่อวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีความเป็นไปได้สูงจากปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านลิตรต่อวันเกิดจาก สอง ปัจจัยคือรถยนต์รุ่นใหม่ที่ออกสู่ตลาดซึ่งเป็นรถที่สามารถใช้แก๊สโซฮอล์เป็นส่วนใหญ่และ สอง รถยนต์เก่าที่ติดตั้งอุปกรณ์เสริมทำให้ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ได้ซึ่งเรียกว่าอุปกรณ์ Conversion Kit โดยส่งเสริมให้การใช้เอทานอลเพิ่มมากขึ้นเป้าหมายในอนาคตต่อไปครับ
ค่ะมาต่อกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ ประชุมความร่วมมือติดตามผลการดำเนินงานด้านรถไฟกับจีน รวมถึงติดตามความคืบหน้าผลการศึกษาและสำรวจเส้นทางรถไฟความเร็วสูง เส้นทางกรุงเทพถึงเชียงใหม่ค่ะ นายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารร่วมระดับรัฐมนตรีดำเนินงานความร่วมมือด้านรถไฟระหว่างไทยจีน หรือ เจ เอส ซี ครั้งที่สอง โดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงรถไฟสาธารณรัฐประชาชนจีน ร่วมประชุมหารือเพื่อติดตามผลการดำเนินงานจากการประชุมครั้งที่ผ่านมาที่กรุงปักกิ่ง ทั้งด้านการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากร ซึ่งฝ่ายจีนยินดีให้การสนับสนุนการฝึกอบรมบุคลากรไทย รวมถึงความคืบหน้าผลการศึกษาและสำรวจเส้นทางรถไฟความเร็วสูง เส้นทางกรุงเทพถึงเชียงใหม่ ซึ่งเน้นการขนส่งผู้โดยสารและเส้นทางกรุงเทพหนองคาย ขนส่งทั้งผู้โดยสารและสินค้า โดยหลักการของการศึกษาทั้งสองเส้นทาง เป็นรางมาตรฐานกว้าง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร ซึ่งปัจจุบันรัฐบาลมีนโยบายการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งทางราง เชื่อมโยงโครงข่ายและการบริหารจัดการขนส่งผู้โดยสาร และสินค้าบริการ ที่สะดวกและปลอดภัย ทั้งในพื้นที่ชนบท พื้นที่เมืองและระหว่างประเทศ รวมทั้งสนับสนุนการขยายฐานการผลิตตามแนวเส้นทางรถไฟ โดยกระทรวงคมนาคมได้เร่งรัดการดำเนินโครงการระบบรถไฟความเร็วสูง ตามนโยบายของรัฐบาลให้เกิดผลเป็นรูปธรรมโดยเร็ว โดยได้กำหนดตัวชี้วัดระดับนโยบายของกระทรวงคมนาคม ตามแผนการบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งกำหนดศึกษาความเหมาะสมของโครงการรถไฟความเร็วสูงให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเริ่มกระบวนการดำเนินโครงการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยรัฐบาลจีนให้การสนับสนุนและร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการพัฒนาความร่วมมือด้านรถไฟระหว่างไทยกับจีน
ครับและสำหรับเกษตรพยากรณ์ในวันนี้นะครับสภาพอากาศในพื้นที่ภาคกลางในสัปดาห์นี้อากาศเย็นครับโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่สภาพอากาศเช่นนี้จะทำให้เกษตรกรต้องเตรียมตัวอย่างไรไปติดตามได้ในเกษตรพยากรณ์ครับ
สภาพอากาศในพื้นที่ภาคกลางในช่วงสัปดาห์นี้อากาศเย็น โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ร้อยละสิบของพื้นที่ และอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณเทือกเขาอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความชื้นสัมผัส หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรลดปริมาณอาหารลงจากปกติ เนื่องจากอุณหภูมิที่ลดลงทำให้สัตว์น้ำกินอาหารได้น้อย เศษอาหารที่เหลือสะสมอาจจะทำให้น้ำเน่าเสีย ในระยะต่อไปสภาพอากาศจะแห้ง เกษตรกรที่ปลูกพืชไร่ ควรระวังและป้องกันศัตรูพืชจำพวกปากดูด ซึ่งจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากพืช ทำให้ต้นทรุดโทรมผลผลิตลดลง ฝนที่ตกในช่วงนี้จะมีปริมาณไม่มาก เกษตรกรควรดูแลให้น้ำแก่พืช ที่อยู่ในระยะเจริญเติบโตอย่างพอเพียง นอกจากนี้ควรคลุมบริเวณโคนต้นพืชด้วยวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่นใบไม้ ฟางข้าว หรือหญ้าแห้ง เพื่อรักษาความชื้นในดิน ช่วงนี้เป็นฤดูกาลของการแทงช่อดอกของมะม่วง เกษตรกรต้องเฝ้าระวังเพลี้ยจักจั่นเข้าทำลายช่อดอกมะม่วง โดยลักษณะเพลี้ยจักจั่นมะม่วง เป็นแมลงปากดูดขนาดเล็ก ตัวสีเทาแกมดำ หัวโต ทั้งตัวอ่อนและตัวแก่จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากช่อดอก แล้วขับถ่ายออกมาเป็นน้ำหวาน บนใบหรือช่อดอก มีลักษณะเหนียวเยิ้ม ซึ่งต่อมาจะเป็นโรคราดำที่ช่อดอก ส่งผลให้ช่อดอกร่วง และผลร่วงได้ ทำให้มะม่วงติดผลน้อย หรืออาจไม่ติดผลเลยก็เป็นได้ สำหรับวิธีการป้องกันกำจัด ทำได้โดยใช้น้ำฉีดล้างช่อดอกและใบ จะช่วยแก้ปัญหาช่อดอกและใบดำจากเชื้อรา นอกจากนี้การฉีดน้ำแรงๆ จะทำให้ตัวอ่อนของเพลี้ยกระเด็นออกจากช่อดอก อีกทั้งเพื่อชักล้างมูลน้ำหวานที่เกิดจากเพลี้ยจักจั่น ไม่ให้เกิดราดำในเวลาต่อมา แต่ทั้งนี้มีข้อควรระวังคือ ไม่ควรฉีดน้ำแรงในช่วงติดผลอ่อน เพราะจะทำให้ผลอ่อนร่วงได้ หรือใช้ควันไล่เพลี้ยจักจั่นหนีไป โดยการสุมควันที่โคนต้นมะม่วงให้มีควันมากๆ การกำจัดโดยใช้สารเคมีนั้น ให้ทำก่อนที่จะพบการระบาดมาก หรือทำในระยะที่ยังเป็นตัวอ่อน จะสามารถกำจัดได้ง่าย เพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้ จนเพลี้ยกลายเป็นตัวแก่ ก็จะมีปีกบินหนีไปยังต้นอื่นได้ ซึ่งจะทำให้การกำจัดไม่ค่อยได้ผล สำหรับสารเคมีที่ใช้สำหรับกำจัด เช่นเซฟวิน แปดสิบห้า อัตรา หกสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ระยะก่อนมะม่วงออกดอกหนึ่งครั้ง และเมื่อเริ่มแทงช่อดอกหนึ่งครั้ง แต่ถ้ามีการระบาดรุนแรง ควรเปลี่ยนสารเคมีพ่นด้วยสารไพริทรอยด์สังเคราะห์ หรือพอมาทริน เช่นแอมบูส สิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือคาราเต้ สอง จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา เจ็ดซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ข้อควรระวังคือ ไม่ควรพ่นสารเคมีขณะที่ดอกบาน เพราะอาจเป็นอันตรายต่อแมลงที่ผสมเกสร และควรตัดแต่งกิ่งหลังการเก็บเกี่ยวให้โปร่ง เพื่อลดแหล่งหลบซ่อนของเพลี้ยจักจั่น ไม่ให้มีการระบาดหรือขยายวงกว้างต่อไป เป็นห่วงทุกปัญหาของเกษตรกรไทยกับเกษตรพยากรณ์ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารที่น่าสนใจประจำวันนี้ค่ะ ก่อนจากกันนะคะขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราค่ะ เครื่องสำอาง เอ็ม ที ไอ และก็คูโบต้าสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ